สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวฟาร์มกันค่ะ ฟาร์มนี้นะคะ เราจะต้องนั่งรถจากเมืองBiarritzนะคะ ใช้เวลาประมาณ
ว้า วลีเก่งมากบราโวล
สี่สิบนาทีค่ะ ฟาร์มนี้อยู่บนเขานะคะ
ี
เราเคยมาที่นี่แล้วนะคะ ครั้งหนึ่งค่ะ เป็นฟาร์มที่น่ารักมากเลยค่ะ มี
โอเค
มีสัตว์เลี้ยงนะคะ มากมายค่ะ
เอา
แล้วก็
อ้า
มีวิวที่สวยมากค่่ะ
ใจเย
มีต้นไม้เยอะมาก วันนี้นะคะ เป็นวันที่ฝนตกค่ะ
กินไหม
ตอนที่เรามาถึงนะคะ เราก็เดินได้
ไม่กิน
ไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ฝนก็ตก เราต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ได้เริ่มเดินกันต่อค่ะ
หิวหิว
บัตรเข้าชมในฟาร์มนะคะ ก็ตกคนละ ห้า ยูโรค่ะ หรือว่าคนละ สองร้อย บาทค่ะ เราก็ซื้อป๊อปคอร์นนะคะ เพิ่มด้วยราคา สองถุงค่ะสำหรับให้อาหารสัตว์ในฟาร์มนะคะ
ทำไมวะป้าทำไม
ไม่ใช่ให้เรานะคะ คลิปนี้นะคะลิสก็บอกว่าเธอน่ะเธอตัวใหญ่น่ะได้กินแล้วนะ ฉันไม่ให้เธออีกแล้วนะ
Pas eu, toi? Déjà eu. Ouais, je, je te connais pas, les popcorn.
J'en ai, mais je vais, quand j'ai déjà eu, que je peux pas t'en donner.
Bon, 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 bon. Toi, t'en as déjà eu ou t'en as pas eu? T'as mis... Oh, bah, on vous a mis des cloches, les filles.
Oui.
Ça fait du bruit toute la journée.
Beau, il est beau เนาะ
ลิสก็บอกคุณแม่นะคะว่าแม่ถ่ายคลิปนี้เลยดูสิโพนี่น่ะหล่อมากเท่มากเลย
โอเค ไหน ดูเด็กๆ น่ารักแท้
On dirait toi.
น่ารักมากเลย
On dit, maman.
จ๋า
ดูสิคะน้องๆสามตัวนี้นะคะ มีเขาที่แปลกมากเลยล่ะค่ะ ป๊าป๊าก็เรียกให้เราไปดูแมวค่ะ แมวนะคะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์เลี้ยงในฟาร์มด้วยล่ะค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
เมียวเมียว
ก็ดูสัตว์เลี้ยงไปนะคะ ให้อาหารไปด้วยค่ะ สนุกมากเลยล่ะค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พี่วัวนะคะ
กินไหมป๊อปคอร์น
ก็ไม่สนใจป๊อปคอร์นค่ะ
ไม่กิน
อลิสก็บอกแม่นะคะว่าแม่นี่นะเพื่อนของฉันเป็ดตัวนี้
มารีบมารีบดู นี่ไง
เป็ดในเล้านี้นะคะ เป็นเป็ดที่หายากค่ะ
กินไหมเป็ดเป็ดอะไรดูอะไรเป็ดกินไหม
เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ ป๊าป๊าก็กำลังให้ป๊อปคอร์นกับนกยุงอยู่ค่ะ นกยุงก็ไม่กลัวป๊าป๊าเลยนะคะ ที่ชอบภาพนี้มากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากและเรียกแม่นะคะ ให้ดูนู่นดูนี่ตลอดทั้งคลิปเลยล่ะค่ะ จนป๊าป๊าได้บอกคุณแม่ว่าเธอวางโทรศัพท์ได้แล้ว และมาใช้เวลาร่วมกันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ป๊าก็บอกเราว่าเธอที่รักดูสิ แม่ไก่กำลังวิ่งมาเต็มเลย ในฟาร์มแห่งนี้นะคะ มีกวางประมาณสิบตัวค่ะ เราเห็นประมาณสี่ตัวนะคะ อลิสจะทำท่าอะไรก็ไม่รู้ดูสิคะ อยู่ๆก็มาทำท่านี้ <laughs> อลิสก็บอกป๊าป๊านะคะว่าเนี่ยนะไก่ตัวเนี้ยแหละทำฉันกลัว มันร้องเสียงดังมากเลยว่าเอ๊กเอ๊กเอ๊กที่ฝรั่งเศสฝนตกดีมากเลยค่ะปีนี้ มองไปทางไหนก็เขียวสดชื่นไปหมดเลยค่ะ
ปิดรถนี่
จริงๆแล้วนะคะ เราตั้งใจว่าเราจะพาริสเนี่ยขี่โพนี่ด้วยล่ะค่ะ แต่ไม่ทันแล้วค่ะ ค่ำแล้วค่ะ จะต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ คุณย่าก็รอรถนะคะ จะไปโบสถ์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ